สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึงแล้วนะครับผมเอกเลิฟนะครับ วันนี้นะครับเราพามาเยี่ยมชมหน้างานนะครับ ที่ไซต์งานโครงการ Love My Home รักบ้านฉันทาวน์โฮมเฟสที่สองนะครับนะครับเฟสนี้นะครับเราจะทำบ้านแบบ เป็นทาวน์โฮมนะครับนะครับ แล้วก็เป็นบ้านแฝดด้วยนะครับนะครับ โดยทาวน์โฮมนะครับเราจะทำอยู่ที่ สิบ ยูนิตนะครับนะครับ บ้านแฝดนะครับ เราจะทำอยู่ที่ แปด ยูนิตนะครับนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไซต์งานที่เราทำงานกันนะครับนะครับ ตอนนี้นะครับเราวางรากฐานนะครับ แล้วก็กำลังขึ้นโครงหลังคานะครับ ไว้แล้วนะครับ เตรียมความพร้อมไว้นะครับ ช่วงนี้นะครับมรสุมก็เข้าเลยนะครับ แต่เราก็จะพยายามทำอ่าให้งานโครงการเราออกมาดีนะครับนะครับ เราก็เลยอยากจะฝากเป็นประชาสัมพันธ์นะครับ แนะนำบอกต่อนะครับ ใครที่สนใจกำลังวางแผนนะครับ ที่จะซื้อบ้านนะครับต้อนรับอ่าปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนะครับ เราอยากให้เป็นหนึ่งโครงการนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าครับนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับพื้นที่เริ่มต้นที่ ยี่สิบสี่ ตารางวานะครับ ภายในจะเป็นแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง โรงจอดรถนะครับนะครับ ตรงนี้นะครับ เราพร้อมตกแต่งต่อเติมให้อย่างดี
โดยถนนโครงการนะครับ เราจะทำกว้างถึง แปด เมตร
ว่ารักเธอเปี่ยมล้นจนเต็มหัวใจ
และ ตัวบ้านของทาวน์โฮมนะครับ เราจะสร้างฝั่งละ ห้า หลัง โดยมีพื้นที่ที่จะเยอะก็คือหลังริมด้านหน้าและริมด้านในนะครับ พื้นที่ปกติจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ตารางวานะครับ ริมด้านหน้าจะอยู่ที่ สามสิบแปด ตารางวานะครับ ภายในจะเป็นแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว ต่อเติมซิงค์ล้างจานหลังบ้านให้นะครับ จอดรถได้ หนึ่ง คันนะครับ โครงสร้างวัสดุอะไรเราใช้เกรด เอ ทั้งหมดเลยนะครับ เราวางแผนผังตามวิศวกรที่วิศวกรกำหนดเลยนะครับ ถ้าท่านใดมองหาบ้านนะครับ โครงการ Love My Home นะครับ อยู่ที่นิคมพัฒนาซอย แปด สาย สิบสาม จังหวัดระยองนะครับ